โนเนียโคตรมันอ่ะยี่สิบห้าน้อยๆไม่เยอะ บวกกับตำรวจก็ยากด้วยเพราะตำรวจมีเยอะกว่า มันเลยมันเลยไฟกับตำรวจได้ยากน่าสนุกเว้ยผมมองหนึ่งศูนย์น่าสนุก ไอ้เหี้ยมันเต็มแค่ยี่สิบห้าคนมันสนุกเว้ย มองว่าน่าสนุก
ลงไม่ได้ลงไม่ได้
เฮ้ยปิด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 อยู่เพื่อนด้วยเว้ยควายพวกนี้เดี๋ยวก็ตายละ
มาอะไรอีมดงานอยู่ไหน
นี่อีมดงาน
เหี้ย มีบ้านเล่นยังไงให้มีไว้สัตว์
ไม่มึงไงมดงานอะไป
นี่กูโทร
มึงมึงมีค่าแค่นั้นแหละมึงเลยเป็น
อะไรนะ
มึงมีค่าแค่นั้นมึงเลยเป็นมดงานของเขามาก
เคยได้นะแก๊งนี้ชนะนะ
ไอ้มึงด่ากูแล้วแต่หรอหรือยังไงมึงด่ากูแล้วแต่เลยนะ
เฮ้ยชนกูตายไปเลยก็ได้มั้งไอ้เหี้ย
เปลี่ยนมีดขอบคุณมันจะหมดแล้ว
เปลี่ยนมีดบอกยิงตน
ไอ้ชูเพื่อนชูเพื่อนอีกที
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วไอ้เทียมันจะหมดแล้ว
อุ้ย ไม่แก๊งนี้ไอ้เฮียแก๊งนี้จะชนะทำไมพวกนี้ลุกกลับมาได้วะไอ้สัตว์ปิดตัวชุบไม่ได้หรอเฮ้ยเอาดี ไอ้เฮียแก๊งนี้จะชนะแล้วนะ เนี่ยไอ้สูทเทาจะชนะแล้วจะบอกนะไอ้เฮียพลิกได้อ่ะ เฮ้ยเอาดี
รีเพื่อนขึ้นมารีเพื่อนมาเร็วเร็ว
ไอ้เฮีย
ไหวไหวไหวรีเร็วรี
โอ้ยมีบ้านกับไม่มีบ้านทำไมมันต่างระดับจังวะไอ้เหี้ย
เพื่อนรีเพื่อน
มึงได้บ้านไหมล่ะไอ้สัตว์ กูถามหน่อยดิ
เพื่อนเร็วรีเพื่อน
ไอ้เหี้ยเงียบกันเหี้ยอะไรล่ะ
เหี้ยอะไร
กูแย่สัตว์
แล้วเป็นควยหลายๆสัตว์
ยาวไปหลังมึงมา
มึงก็เอากับกูเนี่ยมามามาไอ้เหี้ย
ไอ้มึงอะกากไอ้
นี่เพื่อน
เพื่อนรีเพื่อนพี่ตีนยิงหน่อยดิ รีเพื่อนเร็วรีเพื่อน
เฮ้ยกันกันกันไม่ชี้ได้กันไม่ชี้ได้
โคตรลำอ่ะ
แค่นี้ปิดตัวชุบแล้วก็จะเป็นอะไรต้องกันละอย่างเงี้ย
ชนะไหมเนี่ย เฮ้ยตรงนู้นได้อยู่ตรงนู้นเก็บหมดแล้วตรงนู้นเก็บหมดแล้ว ช่วยเพื่อนแล้วช่วยเพื่อนดิเออ
ไปต้องยิงโอเค ขอบคุณหลายๆอ้าวขอยัดเกิดนะอย่างงี้ขอยัดเกิดนะอย่างเงี้ยขอยัดเกิดเลย อ้าวไอ้เหี้ยมันเกิดตั้งแต่จุบผิด คือตรงนั้นจะจุบผิด
เลยนะมึงอ่ะไอ้เหี้ย
มึงจะหมดแล้วเหรอเค
ชีวิต
พี่เบิร์ด
มึงก็ตีติดแล้วเหี้ยอะไร
วัดฝีมือจัดอ่ะวัดฝีมือจัดอ่ะ วัดฝีมือจัดจัดอ่ะ
อ่ะดีเพื่อนเร็วดีเพื่อนเร็วเฮ้ยน้อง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 ดีเพื่อนเร็ว
ไอ้ผมเพิ่งถอนนะต้องต้องรอต้องรอ ให้ให้รีวิวล่างอุ้มไปก่อนก็ได้ ใครอยู่ใกล้หมอรีวิวบนอ่ะให้เขา standby
อยากมา run เลยว่ะนี่อยากมา run ว่ะ
นะมึงพูดอะไรนะ
โคตรมันนะดูดิมึงยังไม่จบกันอีกอ่ะ
ทำเหี้ยอะไรพี่กูมึงทำเหี้ยอะไรพี่กูไอ้สัตว์
ดีดีเพื่อนดีดีเพื่อนขึ้นมาอีก
ไอ้น้ำเงินเนี่ยจะแพ้แล้วนุ้ย
เป็นวัยรุ่นมันดี
เฮ้ยน้ำเงินอ่ะจะแพ้แล้วนะเว้ยไอ้เฮียแต่แม่งแม่งกลับขึ้นมาเฉยอ่ะไม่เออเฮีย
เล่นเล่นไปคนชุบชุบไป
ไอ้เฮียน้ำเงินอ่ะจะแพ้เว้ยเนี่ยมันยังอยู่กันอยู่เลยไอ้เฮีย
หน้าหมีหน้าหมีชุบหน้าหมีอยู่
มันมีบ้านแล้วลุงอย่างเงี้ย
เซิร์กอยาก run นะว่ะหนึ่งจุดศูนย์นะโคตรมันอ่ะยี่สิบห้าคนมันมากอ่ะเซิร์ก
จะหมดจะหมด
เพื่อนรีเพื่อนมันจะหมดแล้วรีเพื่อน
ดูดิดูมันรีดิไอ้เฮียชุบบนรถอ่ะมึงเห็นปะ
รีเพื่อนขึ้นมามันจะหมดแล้ว
จะหมดแล้วดูไฟยังไงว่าจะหมด
ไอ้เหี้ย
มึงหรือเปล่าโง่ครับมึงจะหมดแล้วไอ้จอกบอกคุณจะหมดไอ้คุย
เล่นไม้กันโคตรเยอะดูดิ
รีรีไป
<laughs>
รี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 ปิดตัวชุบปิดตัวชุบมันจะหมดแล้ว ปิดตัวชุบเร็ว
ต่อได้นะครับใครอยากแทงบาคาร่านะครับผมแม็กแปดแปดแปดนะครับผมติดต่อกระดาษคาสิโนได้เลยนะครับผม
เฮ้ยไอหลังทำงานดีจัดไอหลังทำงานดีจัด
โปรโมเตอร์โปรโมเตอร์
ไอหลังดี
พี่ชายใหญ่พี่เอดีผมหมดนะพี่พี่ชายใหญ่พี่
ไอ้สัตว์โง่สอง
ตีกันแทบตายสำหรับโปรบาคาร่า
อืม
รีแล้วพี่ติมไปเล่นพี่ติมไปเล่น รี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 มันจะหมดแล้ว
อะไรมันจะรีวิวล่าง
ฟังกูดิรีเพื่อนอย่าห่วงเล่น
ถ้าถ้าเราถอนเนี่ยมันพอเลย
ไม่ไม่จบอ่ะมันไม่จบอ่ะสีเทากลับแล้วเหรอ
เนี่ยดูดิสีเทาเยอะจัดตอนเนี้ย
ไม่ตอนแรกมันเยอะตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันเยอะตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วดูมันรีกันดิ ไอ้เหี้ยมึงเห็นมันรีกันปะ
เสียงมันหายไปไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยมันตีกันห้านาทีแล้วนะเว้ยเนี่ยไอ้สัตว์มันไม่จบกันเนี่ยเออเป็นสิบแล้ว ตีกันเป็นสิบนาทีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ที่นี่มีฮาคิปะตำรวจ
มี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 
อ๋อ
ทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เขาเขาเขาเพิ่งกลางไป
จะหมดแล้ว
มึงเป็นคุยหาไอ้เหี้ยมึงสัตว์เอ้ยกระจอก
ดูด่าเลยดูด่าเลย
มันจะหมดแล้วมึงรีเพื่อนดิมึงรีเพื่อนอีกใครมีเอดีมึงรีเลย
โคตรบัดอะ
มันก็ไม่มี
แล้วมันจะหมดแล้วเหี้ยมึงไหว
โคตรนานอ่ะมึงดูดิมึงดูน้ำเงินกลับมาเนี่ยเนี่ยน้ำเงินกลับมาชนะไอ้เซิร์กมึงดูดิ
หมดแล้วมันจะหมดแล้ว
มึงดูดิ
ไอ้เหี้ยเสี่ยวแม่งเสียง
มึงเห็นปะมึงเห็นปะ
เหี้ยอะไรกูพูดอยู่ปลาปลาเบาเบาหน่อยปลาเบาหน่อยเว้ยโง่ ปลาเบาหน่อยแล้ว มึงตายโง่
ยี่น้ำเงินแดกอ่ะมึงดูดิเซิร์ฟ
เอามาดิไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรหมอแก
เอา
อีเนี่ยอีเนี่ยอีเนี่ยโคตรปีเลยเนี่ยปีจัดปีจัดปีจัดโอ้โหหมด
เออหมดอีก
เอางงเอางง
ไอ้เหี้ยชนะเฉยอ่ะไอ้เหี้ยน้ำเงินแม่งดีเก่งจัดอ่ะ
ตัวเดียวตัวเดียว
มึงอย่าแผ่วดีสัตว์ เค แอล ไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยอ้าวไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟเซิร์ฟอยู่ไหนเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟต่อเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มันไปไหนผมต้องออก
ไปดิไปด้วย ไม่รถมึงอะรถเอาไม่ได้หรอ
ไม่เขาออกไปเอาออกได้เหรอผบเอารถออกได้เหรอ
ออกแล้วออกแล้ว
ออกได้เหรองั้นผมเอารถก่อนนะ
ไอ้เหี้ยอย่างมันน่ะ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 ไอ้เหี้ยอย่างมันน่ะเร็วไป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 เร็วมึงว่าเหลือกี่เคสวะไอ้สัตว์มึงว่าแบบจะหมดปะ ไหนดูดิ สิบแปดสิบแปดเคสไอ้สิบแปดคนตำรวจสิบแปดตัวนี้จะล่อหมดปะอ่ะยี่สิบห้าเนี่ยอ่ะยี่สิบห้าประมาณยี่สิบเคสเนี่ยตอนเนี้ยอ่ะกูให้อ่ะ
มีเคสเก่าอีกเป็นสิบนะ
อ้าวใช่หรอ
เออมีเคสเก่าด้วยบอเป็นล้านเลยเคสบอบอตำรวจหายไปเยอะจัดตอนนี้
กูลืมจูนรถเลยช่างแม่งแล้วกันค่อยจูนเอาตรงนี้ก่อนกำลังมันโคตรเดือดอ่ะ
พรุ่งนี้มีบ้านมันเข้าบ้านแน่
เอออยากเห็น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 
ลุงต้องต่ออยู่บนริมรั้วนะ
เออ
ชาร์จอ่ะ
เออเดี๋ยวกูออกออกหน่วยรบทหารไว้บุกบ้านดีกว่าทหารดำน้ำไว้บุกด้านน้ำกับด้านบ้านทำทหารไว้ดีกว่า กองร้อย easy กระโดดร่มได้ด้วยกระโดดร่มลงมาบุกอะเซิร์กมึงว่าไงอะเอาปะหน่วยทหารโดดร่มลงมาบุกอะมีเครื่องบินอะแบบส่งลงมาเลยเฮ้ยบ้านหลังนี้นะโดดร่มไปไว้หน้ามันว่ะ
เออโดดพาราชูตลงมาเลย
ใช่พาราชูตลงมาใช่ใช่
พุ่งลงมาเลยแบบเท่จัด ไหวชิวไหวชิวบอกว่าไหวชิว โอ้ยตัวครับลุกก่อนเลยลุกก่อน
มาแล้วครับเรามาแล้วครับมาแล้วครับใจเย็นครับมาแล้ว
เบสโคตรเท่อะโคตรเท่อะ ที่เกมโคตรไวอะ
ระวังนะครับระวังนะ